สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมตาอ้วนชวนหิวนะครับ มาเลยนะครับ มาเลยนะครับ วันนี้มีกะเพรา กะเพราเนื้อย่างนะครับนะกะเพราเนื้อย่างราดซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่วอ่า อยากกินหลายๆเมนูอยู่ในเมนูเดียวกันจัดเลยมาได้เนื้อมาแล้ว นี่ อ่ะเนื้อไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชม หมักซอสไปในในนี้เลยครับหมักซอสไปเลยนะครับอ่ะ ง่ายๆเลยครับดึงออกมาครับ ดึงออกมาครับสไลด์ออกมาฟรึบอ่ะย่างไปเลยนี่ เรียบร้อยครับย่างไปแล้วนะครับอ่ะลงเตาเลยครับ ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวหอมๆเลยครับใจเย็นๆนะครับคุณผู้ชม อ่า ชมเครื่องกะเพราก่อนนะมาเครื่องกะเพราก่อนนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะมีเนื้อย่างนะครับไข่ดาวทอดไปแล้ว กะเพราทอดนะครับอ่าแล้วก็เครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆคือผงนัวซอสฝาเขียว น้ำตาล ที่ขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มแจ่วครับน้ำจิ้มแจ่วครับเราจะทำซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่วนะครับผมมันจะออก feel กินกะเพราแถมมีออกเปรี้ยวหวานอ่าเปรี้ยวเค็มน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะครับจัดไปโอเคสักครู่สักครู่เนื้อหอมแล้วครับคุณผู้ชมจัดไปไปโอเคครับ ที่คีบไปไหนเอ่ย ตาอ้วนย่างเนื้อได้ที่แล้วนะครับอ้าวพลิกกลับนะครับพลิกกลับไปรอบนึงแล้วครับโอ้โหติดตะแกรงโอ้โหคุณผู้ชมสวยมาก มันออกๆเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับอ่ะ หมุนวนหน่อยครับหมุนวนหน่อยนี่ หมุนวนหน่อยครับ นี่ เนื้อย่างหอมๆครับโอ้โห สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม มา ไม่เน้นสุกนะครับเนื้อไม่เน้นสุกนะครับ อ่านี่ครับโอ้โห
นี่แต่พี่โจนแต่พี่โจนแต่พี่โจน
อ่าดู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  นี่ โอ้โหโอ้โห
แต่พี่โจนแต่พี่โจน่
โอ้โห นี
แต่พี่โจน
โอ้
แต่พี่โจน
ป้าทำคลิปแป๊บนึงลูก ลูกจ๋าเดี๋ยวร้อนนะครับ อ่าอ่าแล้วครับโอ้โหนี่ควันท่วมๆเลยต้องอย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้ครับ นี่โอ้โหไม่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส นี่ นี่ทำสเต็กต้องอย่างนี้ครับ นี่โอ้โหโอ้โหมามา นี่ช็อตนี้ช็อตนี้ เนื้อย่างหอมๆเอาละ อืม
แม่
ยอดแล้ว
แม่
อ่ะเสร็จแล้วครับย่างเนื้อเสร็จแล้วเช็คเนื้อแล้วครับสุกได้พอดีนะครับ จัดไป อันนี้คือการวางพักเนื้อนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอมาทำซอสกะเพรา น้ำจิ้มแจ่วกันเลยนะครับ โอเคครับผม ท่านผู้ชมมา ที่ทอดใบกะเพราก่อนจะทำ กะเพราเนื้อ ซอสน้ำจิ้มแจ่วนะครับผมมาทอดเลยครับผม อ่า ทอดเลยครับนี่ง่ายๆดูนะครับตาอ้วนจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวมาจัดจานให้สวยเลยครับ ดูนะครับผม อ่าดูดูดู คุณผู้ชมดูนะครับ นี่พอใบกะเพราเริ่มกรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นนะครับผม นี่ ไม่มีอะไรมากครับง่ายๆเลย ก็เดี๋ยวรอใบกะเพรากรอบแป๊บนึง มาฮ่า ดูนะครับคุณผู้ชม นี่ โอ้โห ไม่ยากไม่ยาก ทอดใบกะเพราโคตรง่าย <laughs> มามา อ่ะตักใส่ละดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยมามาไอ้นี่ตักใส่แล้วคุณผู้ชมดูนะอ่านี่ใส่ที่กรองไว้ เรียบร้อยแล้ว กรองน้ำมัน เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหม ไอ้หอมเลยครับ จัดไป โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับอ่ะโอเค ครับทอดไข่ดาวครับคู่กันนะครับโอเค เอานะครับคุณผู้ชมดูนะครับอ่า ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับเนื้อย่างเรียบร้อยนะครับเนื้อย่างอ่าเซตตัวแล้วนะครับ ข้าววางในถาดแล้วนะครับครอบข้าวไว้นะครับไข่ดาว กะเพราเรียบร้อยนะครับมา ผัดซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่วเลย ใส่ไปเลยเด็ดๆนี่ โอ้โห คุณผู้ชมดูนะครับ นี่ ใส่เยอะๆครับใส่เยอะๆ ซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่ว โอ้โห สุดยอดสุดยอด <laughs> มาอย่ารอช้าอยู่ใหญ่ เดี๋ยวคั่วแป๊บนึง ไม่ต้องเน้นให้หอมมากนะไม่ต้องให้ขมมากนะเพราะเน้นเอาสีสัน เอาละหอมแล้ว ใส่ลงไป นี่ดูนะครับนี่ช้อนตวงอยู่นี่ครับ อ่าอย่างนี้ครับ นี่ครับ น้ำจิ้มแจ่วนะครับใส่ลงไปเลยครับอ่า มันจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มแล้วนะครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่วอ่ะฮะ ปรุงลงไป นะ น้ำตาลปรุงลงไปหน่อยนึงอ่า เอาครับ ผงนัวผงนัว อ่ะ ผงนัวลงไปโอ้โหนัวนัวนัวโคตรโคตร นัวโคตรโคตรเอาละครับ มีอะไรต่อโอ้โหไม่แน่ไม่แน่เอาทีเดียวเลย โอ้โห โอ้โหมาไงตากล้อง รวมไปนี่ โอ้โหนี่ ผัดให้น้ำมันสะเด็ดนิดนึงนะครับให้มันแห้งนิดนึง มันจะเป็นคล้ายๆซอสนะครับเราเอาไปราด โอ้โหนี่นี่ ทีเด็ดนะครับคุณผู้ชม เอาเอา เดินมา เดินมาแล้วก็เดินจากไป เดินมาแล้วก็เดินจากไปโอ้โห นะครับซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ใส่ลงไป โอ้โห ใส่ลงไปแล้วครับ คุณผู้ชม คนไป คนไป หนืดได้ที่แล้วโอ้โห จบจบงานพักทิ้งไว้สักครู่พักทิ้งไว้สักครู่เอา อ่าพักทิ้งไว้สักครู่ดูนะครับคุณผู้ชม หลบนะอย่าโดนนะลูกนะนี่ดูเลย มา มา เนื้อย่างราดซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่วนะครับคุณผู้ชมจัดเลย นะมือเลยนะ สืบ สืบ สืบมาเน้นสุกนะครับเน้นสุกนะครับโอ้โหจุยซี่จุยซี่อือหือ ออกมาแล้วนี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ โอ้ยจุยซี่ออกมาแล้วครับนี่นี่ นี่อ่าเรียงเรียงเรียง เรียงนะครับอ่าฮะเรียงทำไง นี่ครับบีบเข้าไปบีบเข้าไป เออเฮ้ยนี่ความสวยงามนะครับนี่คุณผู้ชมดูดูตาอ้วนทำนะครับ เดี๋ยวหาว่าไม่เคยทำพลิกเนื้อหน่อยพลิกเนื้อหน่อยเว้นระยะหน่อยเว้นระยะห่างก่อน อ่าอ่าฮะ เรียบร้อยมา มีอะไรคุณผู้ชม ราดเนื้อย่าง เนื้อย่างราดซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่วราดเลยคุณผู้ชมจะรออะไรอยู่ นี่ครับ โอ้โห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  นี่นี่เหลือไว้หน่อยนึงเหลือไว้หน่อยนึง นี่ต้อง ชอบเครื่องเยอะๆก็จัดไปนี่ครับ โอ้โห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  นี่สุดยอดแล้วครับ ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบมายังไม่จบ ราดไข่ดาวลงไปเอ้ยไข่ดาวหลุดไข่ดาวหลุด ไข่ดาวหลุดโอ้โหนี่เป็นยังไงครับคุณผู้ชม สุดยอดแล้วมายังไม่จบ ขั้นตอนสุดท้ายครับกะเพรากรอบครับโอ้โหนี่วางข้างๆเลยครับ แล้วก็โรยหน่อยนึง โอ้โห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 ยังไงยังไงยังไง ตะอ้วนเป็นไงโอ้โหโอ้โหนี่ อ่าฮะอ่าฮะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเยี่ยมไอ้ดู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 เลยครับ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม อ น่ากินไหมครับ น่ากินไหมครับ อ่าฮะเนื้อย่างนะครับเนื้อย่างราดซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่ว จัดไป จะรอให้เสียทำไม โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ มาครับคุณผู้ชม เนื้อย่างราดซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่วครับผู้ชมจัดเลยอร่อย ทีเด็ดเลยครับ อย่างแรก เนื้อย่างก่อนเลยครับ เนื้อย่างเด็ดๆนะครับนี่เนื้อย่างนะครับ โอ้โหดูชิ้นชิ้นโอ้โหนี่ เอา อือหือ อือหือ หอมหอมหอมไหมหอมมัน นะคุณผู้ชมนี่นะ ตักนะครับตักซอสกะเพราใส่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเนื้อย่างกับซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่วนะครับวางลงไป อือหือ โอ้ยอร่อย สุดยอด
ขอโทษ
โคตรบ้าเลยคุณผู้ชม
ขอโทษ
มีกะเพรากรอบด้วยนะนี่กะเพรากรอบ
จะมานอน
เนี่ย
จะมานอน
อ๋อ อือหือ เยี่ยม
จะมานอน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืม กี่คำนะครับเนื้อย่างเนื้อย่าง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่สองคำเลยครับ นี่ครับ สองคำเลยครับ สองคำเดี๋ยวราดซอสกะเพรานะคุณผู้ชม กินกันกินด้วยกันนะครับอือหือนี่นี่เอาน้ำมาแล้วดักมาดักมาครับ ดักมาครับวางครับวางบนซอสกะเพราน้ำจิ้มแจ่ว อือหือ อ่า อร่อย อือหือ สุดยอดเลยอ่ะอุ้ยหล่นหล่น <laughs> หล่นจากปากเลยนี่ดูครับซอสกะเพราคุณผู้ชมดูนะพริกกระเทียมล้วนๆนะครับดูเนี่ยอือหืออยากกินอีกทีก็ใส่กะเพรากรอบไปเนี่ย นี่ครับนี่ อือหือ เยี่ยม